สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับมาอัปเดตโครงการคนละครึ่งนิดนึงซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส4นะถ้าเราอัปเดตในเว็บไซต์ของคนละครึ่ง .com เนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วนะครับวันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับถ้าเราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับของ www.คนละครึ่ง.com เนี่ยนะครับผมก็จะมีหน้าหลักนะครับซึ่งก็จะมีระบุแล้วนะครับว่าระยะโครงการ 1 กุมภาพันธ์นะครับ65 ถึง 30 เมษายน 65 นะครับจำนวนสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 29 ล้านสิทธิ์นะครับผมนะสิ่งที่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับในส่วนของกลุ่มนะครับที่เขาแยกเนี่ยเป็น 2 กลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่กลุ่มเก่าเนี่ยก็คือตอนนี้ใช้เรียบร้อยกันแล้วนะครับหรือเริ่มใช้กันเรียบร้อยแล้วประมาณ 28 ล้านสิทธิ์นะครับอีก 1 ล้านสิทธิ์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของกลุ่มใหม่ที่ไม่เคยใช้นะครับโครงการคนละครึ่งมาเลยนะครับผมนะอันนี้ก็มาดูกันวันนี้ที่จะพาพวกเรามาอัปเดตแล้วก็มาดูวิธีการในการลงทะเบียนล่าสุดนะสำหรับทางด้านของโครงการคนละครึ่งเฟส4ทั้งผ่านในส่วนของเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com หรือผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับวันนี้มีอัปเดตแล้วเดี๋ยวไงมาติดตามกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลหน้าแรกนะครับก็จะมีในเรื่องของการดูจำนวนสิทธิ์คงเหลืออันนี้เนี่ยถ้าท่านกดเข้าไปนะครับยังไม่ได้อัปเดตในส่วนของสิทธิ์คงเหลือนะมีแค่บอกว่าสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% ไม่เกินวันละ150 บาทนะครับหรือสูงสุดไม่เกิน 1,200 บาทตลอดระยะเวลาโครงการตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน 65 นะครับผมอันเนี้ยนะครับถ้าถึงวันดังกล่าวเนี่ยที่จะเริ่มลงทะเบียนนะครับก็จะปรากฏตรงนี้ 1 ล้านสิทธิ์นะครับผมนะก็คอยตรวจสอบตรงนี้ไว้ ปุ่มที่มีอีกนะครับก็มีข้อมูลโครงการวิธีการเข้าร่วมสิทธิ์นะครับแล้วก็ค้นหาร้านค้าอันนี้ก็สามารถเข้าดูได้ปกตินะครับสิ่งที่เราจะลงทะเบียนก็มีตรงนี้นะครับนะลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับซึ่งมันมีลูกศรขีดลงเนี่ยก็คือเรื่องของสำหรับประชาชนหรือสำหรับร้านค้านะครับ ในส่วนของนะครับถ้าเราเลื่อนมานะครับมันก็จะมีหน้านะครับที่เขาเรียกว่าสไลด์ข้อมูลให้เราดูเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการครึ่งเฟส4นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเฟส4ถูกไหมครับก็จะมีประชาชนที่มีคุณสมบัตินี่เขาว่าไว้มีอะไรบ้างในส่วนของกลุ่มเก่าเนี่ยเขามีหมายเหตุอย่างนี้ถูกไหมครับถ้าท่านนะครับไม่กดรับสิทธิ์ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยนะครับหรือไม่ใช่เป็นกลุ่มเก่าเป็นกลุ่มใหม่นะครับผมก็จะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะอันนี้ก็สิทธิ์ที่ได้รับก็ตามปกติครับรับไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันที่เงินรัฐช่วยสนับสนุนเหมือนเดิม นะครับแล้วก็สูงสุดนะที่มียอดก็คือ 1,200 บาทตลอดระยะโครงการใช้จนถึง 30 เมษายน 65 ทีนี้หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะเราจะใช้นะครับจบภายใน 1 เดือนได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าสูงสุด 150 บาทต่อวันถูกไหมครับถ้าเราใช้ 10 วันเนี่ยมันเกินแล้วเพราะ 10 วัน 150 บาทเงินรัฐก็ 1,500 บาทเพราะฉะนั้นใช้จริงๆครับไม่กี่วันนะครับผมนะอาทิตย์กว่าๆก็หมดแล้วอันนี้กรณีที่ใช้ต่อเนื่องนะครับหรือใครอาจจะไม่ได้มีเวลาใช้ต่อเนื่องก็มีเวลาใช้ถึง 3 เดือนนะฮะก็ถึง 30 เมษายนประมาณนั้นนะครับกลุ่มใหม่นะครับผมก็จะลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com นะครับกับนะในส่วนของอะไรครับแอปพลิเคชันเป๋าตังวันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการอย่างไรนะครับ เราเลื่อนลงมาอีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นระยะเวลาที่เขาอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราดูตรงนี้ก็ชัดเจนขึ้น ในส่วนของวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผมร้านค้าใหม่จะเริ่มลงทะเบียนสมัครร้านค้าได้นะครับอันนี้ถ้าใครถามว่าเฮ้ยเราจะลงทะเบียนของร้านค้าเนี่ยลงได้เมื่อไหร่ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ลงได้แล้วนะครับร้านค้าเดิมเนี่ยนะครับก็เริ่มรับสิทธิ์จากประชาชนได้เช่นเดียวกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขาเริ่มใช้แล้วถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเพราะว่าคนเก่าเขาเริ่มนะครับยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็เติมเงินแล้วก็ใช้ไปเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับทีนี้คนใหม่เห็นไหมครับเขาใช้คำว่า new ตรงนี้ก็วันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็เหลือเวลาอีก 5 วันนะเพราะว่าวันนี้วันที่ 5 ก็สามารถที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3นะครับจำนวน 1 ล้านสิทธิ์เห็นไหมครับตรงนี้ระบุชัดเลยนะครับช่องทางของการลงก็ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังเมื่อท่านดำเนินการลงทะเบียนนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 10 แล้วนะครับก็ภายในระยะเวลา 3 วันเขาก็จะส่ง SMS นะครับมาบอกท่านว่าท่านเนี่ยผ่านคุณสมบัติหรือไม่อย่างไรถ้าผ่านปุ๊บก็เข้าสู่ process ของการอะไรครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันบัญชี G-Wallet อะไรเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมทำในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังสำเร็จท่านก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็สามารถเริ่มใช้ได้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 เป็นต้นไปนะนี่คือเป็นลักษณะของกลุ่มใหม่ นะครับผมส่วนกลุ่มเก่าอย่างที่บอกครับ28 กุมภาพันธ์จะถูกตัดสิทธิ์ผู้ที่ไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันมีระบุเวลาด้วยนี่ฮะระบุเวลาก็คือ 22.59 ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเก่าก็เน้นย้ำกันนิดนึงนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับทั้งกลุ่มเก่าและกลุ่มใหม่เนี่ยจะไปสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ณ วันที่ 30 เมษายน 65 นะครับผมอันนี้เป็นภาพที่อยากให้เราเห็นระยะเวลากรอบระยะเวลาแล้วก็แต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรในส่วนของกลุ่มใหม่ก็ดีหรือกลุ่มเก่าก็แล้วแต่นะครับเอาละทีนี้เราก็เลื่อนมาอีกนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของการลงทะเบียนนะครับเห็นไหมทั้งลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั้งลงทะเบียนสำหรับร้านค้าเขาก็ระบุวันอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะร้านค้าก็ลงได้แล้วนะครับผมถ้าใครที่สนใจนะครับถ้าฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของอะไรครับสำหรับประชาชนฝั่งขวามือจะเป็นในเรื่องของร้านค้านะครับอันนี้ก็ระบุเงื่อนไขนะครับในส่วนของการลงทะเบียนนะครับของกลุ่มใหม่เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขดังนี้นะครับก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและก็เป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 นะครับน้องๆใครที่ครบ 18 ปีบริบูรณ์ณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 ก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมนะครับ ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมอันนี้ก็แน่นอนว่าใครที่มีบัตรคนจนใครใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ได้นะครับผมก็แบ่งปันกันนะครับจำนวนนะครับผมถ้าเป็นกลุ่มใหม่เนี่ยนะครับผมก็1ล้านสิทธิ์นะครับกลุ่มเก่าเขามีประมาณ28ล้านสิทธิ์รวมแล้วทั้งกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่ประมาณ29ล้านสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ให้รับทราบกันนะครับกลุ่มใหม่ก็จะลงนะครับที่แบ่งปันคือผ่าน www.konlakhrueng.com กับลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับที่ผูกบัญชีจิวเรศนะแล้วก็กดแถบโครงการทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาขยายความกันนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการอัปเดตล่าสุดแล้วเวลาถึงวันที่10กุมภาพันธ์6โมงเช้าเคาะระฆังปั้งก็จะเริ่มลงทะเบียนเลยนะครับเพราะนั้นเรามาดูกันว่าวิธีการอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับผมตามที่แบ่งปันเลยนะท่านจะเข้าที่ www.konlakhrueng.com ก็ได้นะครับในรูปแบบ A เนี่ยนะหรือในเรื่องของรูปแบบ B นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็มีตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับนะแล้วก็มากดตรงนี้ใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็เข้าสู่เว็บในเรื่องของการลงทะเบียนเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละส่วนนะครับถ้าใครเข้าที่ www.konlakhrueng.com เนี่ยนะฮะจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรใครเข้าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีวิธีการขั้นตอนแบบไหนนะครับวันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะให้กับทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็จะได้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรครับเข้าใจนะครับรู้ว่ากระบวนการขั้นตอนต้องทำอย่างไรนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดของโครงการคนละครึ่งเฟส 4เรียบร้อยนะครับ เรามาดูในส่วนของนะครับเว็บไซต์เนี่ยนะครับหลังจากที่ท่านเข้าไปขั้นตอนกระบวนการที่หน้าเว็บไซต์ตะกี้นี้คลิกลงทะเบียนเนี่ยนะครับมันก็จะมาปรากฏในหน้านี้ครับก็คือเขาเรียกว่าหน้ายอมรับเงื่อนไขของโครงการนะครับอันนี้ท่านก็อ่านรายละเอียดนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดมันก็จะมีให้ท่านเนี่ยนะครับผมนะติ๊กถูกตรงข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงนะครับและความยินยอมข้างต้นนะครับท่านก็ติ๊กถูกตรงนี้เสร็จแล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาให้ท่านเนี่ยทำการอะไรครับกรอกข้อมูลนะครับในการกรอกข้อมูลนะครับก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1เขาเรียกว่าข้อมูลตามบัตรประชาชนมีอะไรบ้างนะครับก็มีคำนำหน้าอันนี้ให้เลือกตรงนี้นะครับท่านนะเลือกตรงนี้นะครับมันจะมีลูกศรนะครับผมสามเหลี่ยมตรงนี้ท่านก็ติ๊กนะครับแล้วก็จะใส่นะครับเลือกนายนางนางสาวก็ว่ากันไปเสร็จแล้วนะครับให้ท่านกรอกชื่อจริงของท่านตามบัตรประชาชนนะครับชื่อกลางไม่มีไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับก็ตรงตามบัตรประชาชนของท่านนะครับต่อมา หมายเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับอันนี้ท่านก็กรอกไปนะครับต่อมาครับรหัสหลังบัตรประชาชน12หลักนะครับอันนี้อยู่หลังบัตรนะครับก็กรอกไปเช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับบัตรประชาชนของท่านเนี่ยมีวันมีเดือนมีปีครบไหมนะครับถ้ามีก็ติ๊กอันแรกหรือมีเฉพาะวันกับปีก็ติ๊กอันที่2หรือมีเฉพาะเดือนกับปีก็ติ๊กอันที่3หรือมีเฉพาะปีเกิดอย่างเดียวก็ติ๊กอันที่4อ่ะก็แล้วแต่ว่าบัตรประชาชนของท่านมีรูปแบบวันเดือนปีเกิดมีประมาณไหนสมมติว่ามีทั้ง3ท่านก็ติ๊กอันแรกข้างล่างก็จะปรากฏปีเดือนวันนะครับอันนี้ไม่ต้องพิมพ์ใส่ครับท่านมันจะมีสามเหลี่ยมอยู่เห็นไหมในแต่ละช่องเนี่ยฮะท่านก็ติ๊กปุ๊บก็เลือกให้ตรงกับอะไรครับบัตรประชาชนของท่านนะนี่คือส่วนที่1เป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับต่อมาส่วนที่2ครับเขาเรียกว่าเบอร์โทรศัพท์อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยท่านจะต้องอะไรครับ ต้องได้รับรหัส OTP ในการยืนยันในการลงทะเบียนด้วยแล้วก็ต้องใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะเพราะนั้นสำคัญมากๆส่วนที่2ท่านก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านใส่เข้าไปนะครับ10หลักนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของส่วนที่3นะครับในส่วนของส่วนที่3เนี่ยนะครับก็เรียกว่าข้อมูลอาชีพนะครับมีการกรอกอะไรบ้างในส่วนที่3นี้นะครับอันแรกก็คืออาชีพหรือการทำงานหลักอันนี้ให้เลือกนะครับอันนี้ให้เลือกท่านก็เลือกอยู่ตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับต่อมานะครับลักษณะงานเนี่ยนะครับที่ท่านทำอยู่หรืออาชีพท่านอยู่เนี่ยมีนายจ้างหรือไม่นะครับไม่มีก็ติ๊กไม่มีมีก็ติ๊กมีนะครับ ประเภทค่าตอบแทนของรายได้หลักนะครับผมก็กรุณาเลือกนะครับตรงนี้นะครับรูปแบบค่าตอบแทนของรายได้หลักก็เช่นเดียวกันก็เลือกเหมือนนี้นะครับไม่ต้องพิมพ์นะครับต่อมาครับรายได้จากรายได้หลักต่อเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงเรทจำนวนเงินละนะครับสุดท้ายมีอาชีพเสริมหรือไม่นะครับนะไม่มีก็ติ๊กไม่มีมีก็ติ๊กมีนะครับเมื่อเราตรวจสอบทั้ง3ส่วนเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็มันจะมีปุ่มข้างล่างนะครับมุมขวาเลื่อนขึ้นมาเลยนะครับข้างล่างสุดก็เขียนคำว่าลงทะเบียนนะครับท่านก็กดตรงนี้นะต่อมานะครับผมนะมันก็จะมีเขาเรียกว่าหน้าที่รวมนะครับทั้งส่วนที่1ส่วนที่2แล้วก็ส่วนที่3นะที่ท่านดำเนินการกรอกข้อมูลตะกี้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งให้ท่านตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับว่าข้อมูลของท่านนะครับผมกรอกถูกต้องหรือไม่อย่างไรเมื่อเราทำการตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนในการกรอกนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็กดมุมข้างล่างขวามือนะฮะกดคำว่ายืนยันทีนี้พอท่านกดยืนยันแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านจะต้องดูต่อก็คือโทรศัพท์ของท่านเบอร์ที่ท่านนะครับกรอกลงไปนะในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะส่งรหัส OTP ซึ่งเขาก็ระบุหมายเลขตรงนี้นะครับผมชัดเจนว่ามันคือหมายเลขอะไรนะครับแล้วก็จะส่งรหัส OTP 6 หลักไปยังนะครับเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ท่านก็เอานะครับรหัส OTP 6 หลักนั้นมากรอกใส่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ตรงนี้เห็นไหมนะครับกรอกใส่ตรงนี้เลยนะครับสิ่งที่สำคัญคือมันมีระยะเวลาจำกัดด้วยท่านนะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆเมื่อกรอกครบถูกต้อง ก็กดคำว่ายืนยัน OTP เมื่อกดยืนยันเลข OTP เรียบร้อยครับก็จะมาปรากฏหน้าสุดท้ายระบุบอกว่า ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไป ทั้งนี้โครงการจะแจ้งผลการเข้าร่วมโครงการผ่าน SMS หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน 3 วันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการอันเสร็จเรียบร้อยในเรื่องของการลงทะเบียนผ่าน www. คนละครึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับจาก www.คนละครึ่ง .com นะครับผมก็สามารถที่จะดูเป็นแนวทางผมเชื่อว่าถ้าท่านนะครับทำความเข้าใจแล้วก็เข้าใจในเรื่องของวิธีการดำเนินการมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องและที่สำคัญจะเป็นหนึ่งในล้านสิทธิ์นั้นหรือไม่อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วว่าท่านทำการบ้านได้ขนาดไหนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับต่อมาลองดูผ่านทางด้านของนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังบ้างในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยตามที่แบ่งปันไปนะท่านเข้าไปที่นะครับไอคอนหรือแอปพลิเคชันเป๋าตังกดใส่รหัสผ่านมานะครับแล้วก็เข้าหน้าหลักจะมาปรากฏหน้าตรงนี้ถูกไหมครับก็คือบัญชี G-Wallet ของเราแล้วก็จะมีแบนเนอร์ของสิทธิ์คนละครึ่งตรงนี้สีเหลืองท่านก็กดนะฮะใช้สิทธิ์นะครับเมื่อกดใช้สิทธิ์ปุ๊บนะครับในวันที่10ดังกล่าวนะครับกลุ่มใหม่ก็จะเข้ามาสู่นะครับในหน้านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องของการยอมรับเงื่อนไขโครงการติ๊กถูกนะครับแล้วก็จะมาเด้งมาในหน้าในส่วนของอะไรครับการกรอกรายละเอียดข้อมูลซึ่งมีด้วยกัน3ส่วน ส่วนแรกตามบัตรประชาชนส่วนที่2ก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่วนที่3คืออาชีพนะครับผมนะเหมือนกันเลยนะลักษณะการกรอกเหมือนกันแต่แค่ว่านะครับอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของนะครับส่วนที่3นะครับเวลาท่านกรอกเสร็จใช่ไหมก็เหมือนกันเลยข้อความเหมือนกันเป๊ะกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีให้ท่านนะครับผมนะกดคำว่ายืนยันถูกไหมครับนะตอนแรกกดลงทะเบียนยืนยันเมื่อกดยืนยันปุ๊บเขาก็จะเด้งมาในหน้านี้นะครับก็ระบุบอกว่านะครับผมให้ท่านเอาเลข OTP มากรอกใส่เหมือนเดิมนะท่านก็เอาอะไรครับเลข OTP มากรอกใส่เหมือนเดิมเลยแล้วก็กดยืนยัน OTP ก็จะเด้งมาหน้านี้หน้าสุดท้ายก็คือระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านนะตรงตามเงื่อนไขของโครงการต่อไปทั้งนี้โครงการจะแจ้งผลการดำเนินโครงการผ่าน SMS หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน3วันนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้ทั้งนะครับในส่วนของการเข้าเนี่ยแตกต่างกันแค่ตอนเข้าถูกไหมใครที่ลงผ่านเว็บไซต์ก็เข้าผ่านทางเว็บไซต์ใครที่ลงผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ลงผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังตามที่แบ่งปันไปเสร็จแล้วกระบวนการลงทะเบียนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากการยอมรับเงื่อนไข มากรอกข้อมูลยืนยันนะครับเลข OTP จนเสร็จเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวนะครับใกล้ๆมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหน้าเว็บไซต์นะครับผมหน้าของโครงการคนละครึ่ง .com เนี่ยนะครับมีการอัปเดต1ล้านสิทธิ์หรือยังก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะสำหรับกลุ่มใหม่นะ1ล้านสิทธิ์นะครับผมที่เขาเรียกว่าได้เตรียมพร้อมก่อนแล้วลงสำเร็จก่อนเนี่ยนะครับก็ได้รับสิทธิ์กันทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวยังไงนะครับผมครั้งหน้าเดี๋ยวลงไปทีละขั้นตอนกันนะหลังจากที่ท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วต้องทำอย่างไรต่อหลังจากที่ท่านได้รับ SMS ทำอย่างไรต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับนะให้กับทุกท่านได้รับทราบประมาณนี้นะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ